HONOR Magic V ห้า สมาร์ทโฟนจอพับเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ HONOR ที่มาพร้อมนวัตกรรมการออกแบบอันล้ำสมัย ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานด้านความบันเทิง การทำงานและสไตล์ที่ทันสมัยอย่างแท้จริง การเปิดตัวในครั้งนี้ HONOR Magic V ห้า ไม่เพียงแต่พัฒนาเรื่องดีไซน์แต่ยังรวมถึงประสิทธิภาพความทนทานและฟีเจอร์อัจฉริยะที่ครบเครื่อง เริ่มจากดีไซน์ HONOR Magic V ห้า มาพร้อมบอดี้ที่บางเฉียบแข็งแรงด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมขอบเครื่องถูกออกแบบมาอย่างประณีต น้ำหนักเบาลงกว่าเดิมจับถนัดมือแม้จะเป็นสมาร์ทโฟนจอพับ กลไกการพับพัฒนามาให้แข็งแรงใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ต้องกังวลเรื่องรอยพับบนหน้าจอ หน้าจอหลักของ HONOR Magic V ห้า มีขนาดใหญ่กว่า เจ็ด นิ้วแบบ OLED ความละเอียดสูงให้สีสันสดใสสมจริงรองรับอัตรา refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทำให้การเลื่อนหน้าจอลื่นไหลดูหนังเล่นเกม หรือทำงานเอกสารได้อย่างสบายตา นอกจากนี้ยังมีหน้าจอด้านนอกที่กว้างเพียงพอสำหรับใช้งานทั่วไปโดยไม่จำเป็นต้องกางออกบ่อยครั้ง ในด้านประสิทธิภาพ HONOR Magic V ห้า ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม รุ่นล่าสุดที่ทรงพลังรองรับการประมวลผลหนักๆทั้งการเล่นเกมกราฟิกสูงการตัดต่อวิดีโอหรือการทำงานแบบมัลติทัสได้อย่างไร้ปัญหา มาพร้อมแรมขนาดใหญ่และพื้นที่เก็บข้อมูลภายในความจุสูงทำให้เก็บไฟล์ได้อย่างจุใจ ระบบกล้องของ HONOR Magic V ห้า ถือเป็นอีกหนึ่งจุดขายกล้องหลักความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลพร้อมระบบกันสั่นขั้นสูงถ่ายภาพคมชัดแม้ในสภาพแสงน้อยมีกล้องอัลตร้าวายและกล้องเทเลโฟโต้ที่รองรับการซูมหลายระดับ ช่วยให้ผู้ใช้งานเก็บภาพได้ครบทุกมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นภาพทิวทัศน์กว้างใหญ่ ภาพบุคคลหรือวัตถุไกลๆส่วนกล้องหน้าความละเอียดสูงก็รองรับการถ่ายเซลฟี่หรือวิดีโอคอลได้อย่างชัดเจน ด้านแบตเตอรี่ HONOR Magic V ห้า ให้ความจุที่มากพอใช้งานได้ตลอดวัน พร้อมระบบชาร์จเร็ว HONOR Super Charge ที่ทำให้การชาร์จเต็มทำได้รวดเร็ว ลดเวลารอคอย นอกจากนี้ยังมีระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะที่ช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานขึ้น ในเรื่องซอฟต์แวร์ HONOR Magic V ห้า มาพร้อม MagicOS เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาให้ใช้งานร่วมกับหน้าจอพับได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหลายหน้าต่างพร้อมกัน การลากไฟล์จากหน้าต่างหนึ่งไปอีกหน้าต่างหนึ่ง หรือการสลับแอปอย่างราบรื่น นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยที่รัดกุม เพื่อปกป้องข้อมูลของผู้ใช้งาน สรุปแล้ว HONOR Magic V ห้า คือสมาร์ทโฟนจอพับที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์พรีเมียม หน้าจอคุณภาพสูงประสิทธิภาพการทำงานที่ยอดเยี่ยม กล้องขั้นเทพและระบบซอฟต์แวร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่ เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาสมาร์ทโฟนที่ล้ำสมัย ใช้งานได้จริง และช่วยยกระดับประสบการณ์ทั้งการทำงานและความบันเทิงในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง